แป๊บเพจครับจากนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวผมเชื่อว่าน้องพี่ครับนะเขาจะขึ้นมาเป็นติด best friend ผมอีกแน่ๆฮะ
ถ้าเขายังพี่ทุกวันอย่างนี้นะ
พี่ครับ
ครับผม
นะครับ
เกมเริ่มขึ้นแล้วฮะ
นะ
U Are Dead ได้1แต้มก่อนฮะอยู่สีน้ำเงิน
ขอบพระคุณมากครับน้องพี่ครับนะ
จากข้างบนวิ่งลงข้างล่างครับ
เนี่ย
Front Mission ที่โดนนำไปแล้วครับโดนนำไป
เดี๋ยวชนะ
อยู่ข้างล่างครับสีเหลืองครับวิ่งขึ้นข้างบนเนี่ย
ยูเดสกับ Front Mission ครับถ้าจำไม่ผิดนะฉากนี้เขาเคยเสมอกันมาแล้วแข่งใหม่นะ
ฉากนี้เสมอเยอะที่ผมมาพากย์ตั้งแต่ผมพากย์แอบเบ้น้อยกว่าฉากนี้
ยูเดส แต่เอ้ยเบเยอะกว่า ถ้าผมพาก
ถ้าผมอยู่นะ
เราจะไม่ใช้เมาส์ครับเราจะไม่ใช้คีย์บอร์ดครับ
วอลมันตกกี่โมง
มีหลายซีซั่นนะ วอสี่ War Dead Walking Dead ซีซั่น6แล้ว The Walking Dead นะเปลี่ยนมัจจุราชได้เป็นซอมบี้ นะครับแล้วตอนนี้ฮะ Front Mission ก็มากลับขวาครับนะ You Are Dead ครับเรายังไม่รู้มาตรงไหนนะฮะ
มากลับซ้ายฮะ
กับ ครับ
กลับ
มีอะไรจะบอก
ผม
อย่าเพิ่งบอกครับเราจบก่อนให้บอก
ใช่ฮะใช่ฮะเราจะยังไม่คุยเรื่องส่วนตัว
ครับ
หรือเปล่าว่าบอกในช่องแชทต้องไม่ส่วนตัวแล้วล่ะ
ครับนะ
ครับผมเอาเป็นว่าเราขอจะโฟกัสไปที่เกมก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ครับ Front Mission กลับเห็นแล้วว่า You Are Dead อยู่ด้านบน1คันครับ
กับ ใช่ครับ เรียกได้ว่าแอร์ดังวิทยุเย็นเลย <laughs> ต่อดีฮะ งอน เป็นใจงอนนะ
ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวครับ
แล้วเป็นทาง Front Mission นะที่เหมือนเดิมอีกแล้วครับเล่นเกมแบบเดิมเลยก็คือไม่ปล่อยตัวเฝ้าฐานนะฮะแล้วก็ออกมา7ตัวครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไปเอาเขาเอาไปเอา base เขาไปยึด base เขาครับแล้วทาง
ครับ
U Are Dead ก็ทำเช่นกันฮะแต่ว่า
ครับ
ไม่ออกไกลจากฐานเท่าไหร่ฮะ
ครับ นะ นี่ครับแล้วคุณพ่อสมุยบอกว่าถ้า spoil อย่าฮะพึ่งครับให้ผมรู้บ้างครับนะตามนั้นครับ
ครับ
ผมบอกครับว่ารอรายการแข่งจบก่อนค่อยบอกครับเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันแบบ
Best of
ฝ่ายและก็มันเป็นการแข่งขันแบบมี delay ครับป่านนี้คงจะจบไปแล้วมั้งครับนะ
ประมาณ 1เกมนะฮะ
ตามนั้นฮะ
ครับ
เพื่อความตื่นเต้นนะครับเหมือนเราไปดูหนังครับตอนจบพระเอกตายนะฮะ
มันไม่สนุกแล้วนะมันไม่
อย่าไปดูครับ
ครับผม
อย่าไปดูเรื่อง RIP ครับตอนเกิดมาพระเอกตายเลยครับ
RIPD นะฮะ
RIPD ครับนะ รีบนะฮะอย่าไปดูครับพระเอกไม่ตายตอนจบครับเกิดมาแล้วตายเลยครับ แล้วตอนจบมันฟื้นครับอุ้ยไม่เนี่ย spoil <laughs> นะไม่ใช่ครับนะพระเอกตายตอนจบครับไม่ดีอย่างนี้จะไม่มันครับนะ
จะบอกว่าฉากนี้รอดูนางเอกไว้เดี๋ยวนางเอกจะตกฮอฮะ
ครับ
เข้าไปไม่ทันแล้วโดนซอมบี้กินมันไม่ถูกต้อง
ครับ
ครับผม
เชื่อมได้อีกไดมอนด์
ครับ
นะ
คุณพี่ว่าไม่เกี่ยวกับรถถังเลยนะครับเอาไปนว่ายิ่งไม่เกี่ยวกับรถถังยิ่งเอาไว้ก่อนดีกว่า <laughs> มันจะดูลึกซึ้งเกินไปนะเพราะเราอยากโฟกัสไปที่เกมก่อนฮะ
กับเกี่ยวสกีหรือเปล่า ถ้าเกี่ยวสกีบอกเลยถ้าเกี่ยวผมไม่ต้องบอก
เกี่ยวกับใครดีกว่ายังไม่รู้เลยนะฮะ
นะถ้าเกี่ยวกับสกีบอกมาเลยต้องชัดแต่เกี่ยวผมไม่ต้องบอกครับนะ
เดี๋ยวจะเผ็ดไปมากกว่านี้นะฮะ
นะเชื่อมได้อีกไดมอนด์
ครับผมและทาง URD ครับใช้การกระจายกำลังเป็นแถวตรงนะฮะ
ครับกระจายกำลังกันตั้งมั่นครับแผนที่นี้รูปตัว A ฮะ
Alliance เนี่ยครับผม
ตัว I ละ
Incident
Alias นะ
ครับผม
Alias
Alliance
นะคุณพอสมุยก็เงือบไปครับ เฉียมไรอิตไดมอนด์
ครับผม
เสียงเหมือนมากเลยนะ
ครับผม
เฉียมไรอิตไดมอนด์
เหมือนซิโอไป
นะ มากินข้าวแล้ว
ใจแอนไม่ใช่หมา เรียกใจแอน
โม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  กุ๊ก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  บ้านผมเรียกแมวกินข้าวกุ๊ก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  มันข้าวนะ
แมวชื่ออะไรไก่
นะกุ๊กกุ๊กกุ๊กแต่บ้านเรียกไก่กุ๊ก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 แต่แมวเรียกกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
แมว
แมวมากินข้าว มันก็งงนะเอาตะกะไหนมาใช้ครับ
ครับ ผมเคยตั้งชื่อแมวว่าหมาตั้งชื่อหมาว่าแมวครับ
นะ ครับ
สรุปแล้ว
ผมว่าคนมันแบบนี่นะฮะ
ปัญหาไม่อยู่ที่ชื่อปัญหาอยู่ที่ผมนี่แหละเรียกไม่ถูกแล้วลืมว่าต้องเรียกว่าอะไรนะ
ครับ ครับ
ครับ
นะ
โอ้โหแล้วเกมมันจะนิ่งเลยได้ขนาดนี้เนี่ยทุกคันไม่มีการขยับเลย
5 นาทีฮะ5 นาทีเที่ยงคืน ไม่รู้ที่รักของฉันจะเล่นเกมจบไหม
หมายถึงใครฮะ
เนี่ยเอาถังพลังปาน
รถจักรวิ่งพลังปานนะ
หนาว เดี๋ยวช่องแท้เราก็เงียบไปครับ หลังจากโดนสตันไปทีหนึ่งนะแอนติเต็มหัวเลยนะฮะ เฉียมได้แต่ไดมอนด์
ดูเดี๋ยวสินะ
อะไร โถแบบพี่เดนเซ่จะเหลืออะไรครับ
บูเลด้วยนะ
นะบูเลชัดแดะ นะสนใจบอกได้เลยครับ300ทูมันนี่ฮะส่งตรงถึงมูชั่นครับ นะ แผ่นเป็นลงเป็นรอยเปลี่ยนไม่ได้ครับ
พูดทำไมครับผม
นี่ครับเปลี่ยนไม่ได้ครับนะ
แล้วเข้านาทีที่ 4.29 ครับผมทุกคันก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวอีกแล้วสำหรับทีม
การลงทุนมีความเสี่ยงครับ
URD นะเราจะพากให้มันดูหล่อๆเข้าไปครับ
ครับ
ดัดเสียงครับดัดเสียง
You are dead you are dead you are dead เนี่ย
URD URD
dead ไปซะ
เออ URD ครับผม
นะเราเป็นกลางครับ
ครับ
Front Mission นะ
ครับผมภาคเหมือนดีเจรถบัม
FM นะ FM F H M F H M F H M นะ
ดีเจรถบัม เอ้ยนั่นมันนิตยสารนะภาคเหมือนดีเจรถบัมครับ
ใช่แล้ว
มีน้ำลายติดคอนิดหน่อยครับ
แต่ก็ประสินครับ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้รอบใหม่มาแล้วนะครับ
ครับผมแล้วก็
รอบเก่าจากไปนะครับนะ
ครับผม รถจอดแล้วก็ค่อยๆลงจากรถครับระวังไฟช็อตครับผมอย่าเอาเท้าไป
ครับ อย่าเอามือเท้าไปแตะพื้นนะ
ครับผมใช่ครับ
มีนาฬิกาถอดฝากดีเจไว้ครับ
ครับผมกลับมาไม่อยู่แล้วครับ
นะ ครับผมนะโทรศัพท์เอามาฝากไว้ครับ
ดีเจ ไปตั้งแต่เรือนแรกแล้วครับ
นะ สร้อยเสกฝากดีเจไว้ครับเดี๋ยวไฟมันจะช็อตครับ
ครับผมแล้วทาง URD ได้เห็นไม่ได้เห็นครับด้วยความที่ไปใกล้ฐานแล้วไม่เจอทีม Front Mission ครับก็พยากรณ์ได้ว่าเขาอยู่ทางเลนขวามือของแผนที่ครับ
ครับ ครับ
ครับผมแต่ว่าก็ยังไม่เอาอะไรเลยเหมือนเดิมครับผม
ครับ ก็อย่างที่เห็นนะ URDS มาอยู่กับซ้ายเนี่ย Front Mission อยู่กับขวาครับ
ฮะ ครับ
รถถังที่เจ้าของเลือกใช้เนี่ยครับเหมือนจะบวกกันนะแต่ก็ยังไม่บวกกันสักทีนะเพราะว่าเกมแรกเนี่ย
ครับ
URDS เนี่ยเป็นฝ่ายชนะ Front Mission มาทำให้เกมนี้เขาต้องเน้นนะต้องการชัยชนะส่วน Front Mission ครับเกมแรกแพ้มาเกมนี้ก็ต้องเน้นเหมือนกันครับเพราะเขาต้องการชัยชนะให้เขาตีตื้นครับ
เช่นกันครับ
ถ้าเกิดโดนไป 2-0 เนี่ยเขาจะทำการเกมแต่จะเล่นลำบากนะ
ใช่มันกดดัน
กลับกันครับถ้าเกิด URDS ได้เกมนี้นะเกมที่3เขาจะเล่นง่ายครับเพราะฉะนั้นต่างคนต่างต้องการเกมนี้ครับเหมือนกับเกมแรกที่เขาต้องการครับหรือเกมสุดท้ายเขาต้องการครับคือต้องการทุกเกมครับ
ถ้าอย่างนั้น เขาต้องการเกมนี้มากสุดแล้วเขาจะเล่นเกมหนึ่งก่อนทำไม
ครับนะฮะที่มูป้ายเลยฮะ
มันถึงจะเล่นเกมสองเลยดิ ใช่
นะ ก่อนจะเป็นเลข2ต้องมีเลข1ก่อนครับ
อ๋อครับผม
คนเราอยู่คนเดียวก่อนถึงจะมี2คนถึงมี3คนถึงมี4 คนนะฮะ
ครับผมเชเด้ครับผมไม่น่าเชื่อว่าคำพูดนี้จะออกมาจากปากพี่เล่นเซ่ครับผม
ครับ ถูกต้องครับนะ แล้วต้องมีการพลิกขั้นที่1ก่อนมีการพลิกขั้นที่2นะฮะ
รวมกันเป็น
แล้วก็พลิกขั้นที่3นะฮะ
กันนะฮะ
แล้วก็พลิกขั้นที่4ครับ
ครับผม
นะ double pick
ครับผมพิกครับ
double pick triple pick
แล้ว You Are Dead ยังไม่รู้นะครับว่าเขายังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนครับ
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งตรงข้ามรู้หรือเปล่าครับว่าเขาไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ครับคือเนี่ย You Are Dead ไม่รู้ว่าทาง Front Mission ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าอยู่ไหน
กับและฝั่งข้ามก็ไม่รู้ว่าเขาฝั่งข้ามไม่รู้เหมือนกันแล้วนี่ครับ
ทำให้ ดับไป
ไม่รู้แต่มันยิงตายครับ
ทำให้ทาง You Are Dead ไม่รู้ว่าควรจะต้องบุกดีไหม
เฮ้ยตกลง และคนภาคมันก็ไม่รู้ว่าเขารู้นะฮะเขาว่าไม่รู้ว่าเขาไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่คนภาครู้แล้วว่าเขาไม่รู้ว่าคนภาคมันรู้อยู่
เนี่ย แต่เขายิงไปทีเดียวเขาก็ไม่รู้ว่าโดนมาแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันโดนครับ
ใช่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ
นะ
ก็ทำให้ทางที่1เสียไป2คันแบบที่เราไม่รู้ทั้งคู่เลย
กับนะฮะ ทั้งคู่เลย แล้วคันที่2กำลังจะมาครับเราก็ไม่รู้ครับว่าคันที่2จะเป็นคันไหนครับ
ครับผม
นะ เฉียวไกลถึงได้ ไปต่อยมวยมาเมียหนีครับ
เบื่อ โมบึกแล้วทางทีหนึ่งครับไม่ใช่ทีหนึ่งมีการบวกกัน
Front Mission เอายำสุกยำรุ่งช่าง เสื้อภาพของทีมไทยนะคุณ โมซีน่าโมซี่ฮะมาแปลกนะในส่วนนะครับนะฮะเข้าเดือนธันวาครับ
ตอนนี้คือเป็นคำพูดเด็ดของเขาเลย
นะ
แล้ว2คันแล้วครับทางทีม Front Mission เสียไปครับเป็นทีหนึ่งทั้งคู่ครับ
ครับ ครับ
แล้วยังจะดึงดันที่จะดันขึ้นไปครับผมแต่ว่า
ครับ ครับ
ประสบความสำเร็จครับไปเก็บที่หนึ่งเขาได้อีกคันหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้เหลือเวลาแค่40 วินาทีเท่านั้นคัรับทั้งคู่ยังเสมอกันอยู่ถ้าเสมอกันอัย่างนี้เราจะได้มีเกมที่5จนได้นะครับ
คร บ คร บ ครับ
เอ้ย เราจะได้เล่นกันอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ นะครับ
สังเกตเห็นไหมครับแข่ง15ครับเราโดน14ครับผมแข่งแค่10มันก็เสมอกันครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ตะกี้ก็เสมอแล้วคู่หนึ่งนะ นะฮะก็คู่แรกเนี่ยล่อกันไป4เกมเอ้ย 6เกม
ครับผม
คู่นี้เราหวังว่าจะ6เกม
ครับผมก็จบเกมนะคุณพิกซี่จะบอกอะไรก็บอกไปนะฮะและอย่าลืมว่าจะบอกใครด้วยครับผม
ครับ แล้วมันก็เสมอกันครับ
แล้วเสมอกันจนได้ฮะ
เชื่อได้แต่ได้มันกิจิทำหน้าเสียงเดี๋ยวเราโชว์ทีมจิอีกไหมเราเล่นเดียว
ครับผมถ้าบอก ถ้าบอกฟิลันเต้ก็ไม่ต้องบอกครับเพราะฟิลันเต้ไม่อยากรู้แต่บอกผมก็เอาไปส่วนตัวครับผม
ฮะ บอกเลยฮะเพื่อกี่อยากรู้ผมอยากรู้ไง นะ
ก็
<laughs> ผมอยากรู้ว่าไม่อยากบอกอะไรซึกินะ
ผมไม่อยากรู้เหมือนกันเขาจะบอกอะไร
แต่ถ้าจะบอกผมอย่าเพิ่งบอกครับ
เดี๋ยวเขาจะบอกเราหรือเปล่าหรือเขาจะบอกใครในช่องแชท
นะฮะ เขาบอกเขาจะไปวอ แล้วเขาก็ไปวออยู่นะ
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วทำไมพี่กิมจิทำมืออย่างนี้เลยอะไรแก
เขย่าซอส
อย่าพึ่งนะ เขาจะเปิดกระป๋องไงวะ
ผมอยากให้สองคนนี้เขาเป็นเกย์อย่างไร
ครับนี่ฮะ
ผมไม่จะบอกเขาเลย
เดี๋ยวไล่แต่ไดมอนด์นะ ไล่แต่ไดมอนด์นะเดี๋ยวไล่แต่ไดมอนด์
แล้วจะต้องอย่างนี้แหละ
ลากระทบไม้ไงเคยเรียนปะ
เห มือนลิเก
เคยเรียนลากระทบไม้ปะ
แล้วเขาไม่ใช้ขา ผมโดนไอ้ตึ๊กตึ๊กไอ้หนีบขาแล้ว ไอ้หนีบขาก็เจ็บอยู่แล้วอาจารย์แม่งหวนนอกนี่เลย คือแบบโอ้โหอาจารย์เลวร้ายมาก
เคยเล่นไหม ผมชอบเล่นนะแต่ผมเป็นคนไอ้ถือ
สะใจอ่ะ
ผมไม่เอาผม
ไม่ผมตอนผมเล่นอ่ะ
ไม่เป็นคนลำอ่ะ
ตอนแรกอ่ะมันจะแบบจังหวะช้าก่อนจะเป็น
กับ
ใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ย ใช่พอผมเป็นนะ วันนี้ก็เป็น <laughs> หนีบน่องเพื่อน
อะไรเนี่ย
สนุกฮะ
ยังไม่ได้สักกัดโกเลย เป็นอาทิตย์แล้ว
ก็ไปแทงสวน
ครับ
เป็นประเภทแทงสวน
แสดงว่าแทงผิดครับ เลยมึงไม่ได้นะแล้วเขาดูอะไรกันนะพี่กิมจิ ขอดูของพี่กิมจิ
พี่เอ้ยพี่
ขอดูหน่อย
ดี
โอ้ยพี่กิมจิเป็นไงบ้างนะ
โอ้ my god
ไม่เคยจะผ่านอะไรมาโอ้โหแล้วกลับมาครับโอ้ของ
เม้มปากแล้ว
นะฮะ
ทำหน้าฟินด้วยนะ
ขอดูหน่อยแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นคืออะไรนะฮะ
ครับผม
นะฮะ
พี่กิมจิขวานี่แบบ
ครับ
หลังจากที่โดนก้มหน้าใส่
ปลาดุกฮะ
ครับผมก็
อาหารนะบอกว่านี่มีปลาดุกอยู่นะเดี๋ยวมากินกันนะ
เงยหน้าขึ้นมาเม้มปากแบบฟินๆฮะ
ครับ
แล้ว
นะเดี๋ยวกินปลาดุกกันนะจบรายการเพิ่งไปซื้อมาปลาดุก
ดูกัน โอ้โหดูเขาขนาดของเขาดิครับ
ตัวเครื่องๆนะฮะ
ขนาดของเขามัน
หน้าเหมือนซาฮาครับ
ปลาดูเหมือนซาฮา
ปลาดุกเหมือนซาฮาครับนะฮะ ซาฮาไม่เหมือนปลาดุกแต่ว่าปลาดุกกันดันเหมือนซาฮาครับลุยส์ซาฮานะอดีตดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโค้ชทีมแห่งเกาะอังกฤษครับ
ครับผม ครับ เป็นทีม MUFC
20 แชมป์ครับ
ใช่ไหม
นะฮะ
MUFC
นะครับ14 นัดครับ 14-0 ฮะ15ดิ
15 นะ
15-0นะ โอ้โหยังจะดูอีกครับ
โอ้โห กลับมาดูอีกรอบนึง
นี่ฮะ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงนะ เป็นไงล่ะตกลงเลยใช่ไหมเนี่ย
เขินหน้าแดง
เรามาเนี่ยนะฮะ
โอ้โหดูขนาดเขาสิ
เป็นไงครับเป็นไง ปลาดุกเป็นตัวใหญ่มากเลยเนี่ยนะ
ตัวมันใหญ่มากต้องเอาหัววางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาหัววางไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ
ปลาหมึกครับ แล้วกินปลาดุกกันนะครับ
ยกหางมันขึ้นมาครับอย่าให้แง่งมันชนครับผมโอเคครับ
ปลาดุกเผาฮะ โอ้โห ทำหน้าเจียมๆเลย
ดูมือดิ
เจอปลาดุกเข้าไปก็ดูมือฮะ
ดูมือดู
พี่กิมจิดำครับเจอกิมจิขาวเข้าไปครับเจอหัวปลาดุกเข้าไปนะ
เจียมเจีย ครับผม
บิดตัวทันทีเลยครับโอ้โหนะ
เขินอายเขินอายเขินก็ต้องน่าเขิน
โอ้โหนี่ไปกินปลาดุกกันครับ
อ๋อโซโซยาซา กำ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 
ผมว่าตัวใหญ่กว่าปลาดุกหน้าปากซอยตรงเนี้ย
บาแล้วบาแล้วบาแล้วกำกำดีได้ดีได้ดีได้
นะ ตัวนี้ก็อร่อยนะปลาหมึกอะ แต่ตัวนี้มันใหญ่กว่านะฮะร้านนี้สิครับ
ดูสิครับเนี่ย
แนะนำว่าไปซื้อร้านนี้นะ
ดูหัวมันดีครับ
พี่เอ็มจีขาวบอกว่าไปซื้อร้านนี้จะได้ปลาดุกตัวเขื่องขนาดนี้มากินนะพี่เอ็มจีขาวอยากได้บ้างฮะ
ขออัน พี่จีแบบพี่ดีดำแบบมือบอกว่าขอตัว ครับผม
อยากกินนะ
บุหรี่หรืออะไร
อยากดูชัดๆครับ
บุหรี่ ครับผม
ปลาดุกขาว เฉียวได้อีสไดมอนด์
ประเทศไทยครับอะไรขาวเรียกเผือกหมดแล้วเอามือขึ้นมาดมนะดมปลาดุก มือที่จับ
ดูว่ามันเน่าหรือยังเพิ่งซื้อมามีกลิ่นไหม
ครับผม แล้วมันดิ้นไหมล่ะครับ
พี่ดำบอกว่ามันมีกลิ่นนะ
มันไม่ดิ้นมันก็ยังไม่เน่าอะครับ
มีกลิ่นน้ำหอมนะอยากกินแล้วนะ สักครู่ครับสักครู่
พักชมโฆษณาไหม
พอพักชมยังไงมันเสมอกันมาแข่งต่อเลย
มันแข่งที่ไหนแล้วเนี่ย
ก็พักชมคนนั้นก็เปิดหน้าโฆษณาอยู่ จะเปิดอะไรกัน
ไม่ใช่ที่โฆษณาแล้วเนี่ย
เงือบไหมฮะเนี่ย สกีเงือบครับ เปิดหน้าโฆษณาให้ได้อะ
ผมจะไปเข้าห้องน้ำการเดิม
เนี่ย ยังจะดูอีกแกเนี่ยผมปลาดุกมัน ตัวมันใหญ่มากนะจอร์ดนะจอร์ดว่าไงล่ะพงหญ้าเดี๋ยวปลาดุกไปกินในพงหญ้าครับ
จอนกับจอนครับจอน
จอร์ชาวไร่ฮะ
ซาร่า
สาให้ตายเถอะซาร่า
ถ้าคุณจะลองไอเทมชิ้นนี้นะฮะแล้วคุณจะรู้ว่าพลังมันมีจริงครับให้ตายเถอะจอช
โอ้จอร์ด แล้วช่องแชทเราโดนสตันไปเงียบเลยฮะ
ฉันไม่
แล้วกลับมาแล้วครับเกมที่2เกมที่3แล้วครับนะ
มาแล้วฮะ เกมที่3 ของคู่ที่2 ครับผมแต่ว่าใคร
Front Mission ครับ
มันเป็นเกมที่เสมอมาทำให้ ต้องมาเล่นกันใหม่ในด่านเดิมครับผม
Front Mission and You Are Dead เริ่มแล้ว เราถ่ายรูปก่อน
Ladies and gentlemen ครับ
ถ่ายรูปไปโปรโมทก่อน
แล้วคุณไม่ถ่ายตอนที่ผมทำได้ดีๆ
ก็โอเคอยู่นะผมว่า
ครับ
คุณจะมองกันขั้นไหนคุณก็โอเคหมดแล้วมันได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวที่ติดตามครับ แทงคอ
ครับ แทงคอลอยนะฮะเป็นมูซาชินะเมื่อก่อนเคยดูป่ะนะเจนูเคนโดนะมูซาชิแก มันมีท่าโจดังนะฮะ แล้วถ้าแทงคอลอยนะฮะ มูซาชิกับชูล่าครับ
คอหอย
ชูล่าที่ถ้าแทงคอลอยนะตอนแข่งกันเนี่ยพ่อชูล่าแทงคอหอยพ่อมูซาชิตายครับนะ
จริงดิ
ถ้าแทงคอลอยฮะ
จริงดิ
ใช่ครับนะฮะแทงคอลอยฮะ
เกมการ์ตูนแล้วมันเถื่อนเลยวะเนี่ย
แทงคอย นะเจ้าหนูเคนโดกับมูซาชิครับ ช่องเก้าการ์ตูนเอามาฉายฮะผมติดมากเลยเมื่อก่อนนะ
เด็ก ตกปลาไม่ใช่ผมเชื่อ
มูซาชินี่ครับ
ครับ นะครับ
เชลไดอิสไดมอน
แล้วเป็นทาง U Are Dead ฮะอยู่สีฟ้าครับผมข้างบนลงล่างฮะและทีม Front Mission ฮะสีน้ำเงิน
ต้องบุกจากล่างขึ้นบนอีกแล้วครับ
สีเหลืองอยู่จากล่างขึ้นบนครับ
เขาไม่เอาสีเหลืองกับสีแดงมาสู้กันเนาะ
แล้ว ทั้งคู่ไปเจอกันครับรอบนี้
เพราะอะไรรู้ป่ะทำไมเขาไม่สีเหลืองกับสีแดงมาสู้กัน
ไม่ช่างมันเลย
มันจะดูยากไง
โอ้เผาไปเลยครับรับผิดชอบเองครับ
สีมันคล้ายกัน สีมันคล้ายกันครับ
ก็รอบนี้มาเจอกันครับที่ทางขวามือของแผนที่ฮะไม่แยกกันคนละทางแล้วครับเป็นการปะทะเล็กๆฮะ
เล็กเล็กไม่
ใหญ่ๆทำไมครับ
เจ็บ นะฮะ
ระหว่างที่เกมปะทะอยู่ตรงนู้นนะพี่กิมจิก็จับกล้องมาตรงนี้ครับแล้ว ไปแล้ว U Are Dead หายไปจาก mission ของทีม Front Mission ครับ
ก็นี่ Front Mission
มาถึงหายไปจาก vision ครับ vision
แปลว่า
vision ครับอ๋อ vision แปลว่าเวอร์ชันแปลว่าการมองเห็น ใช่ครับ ระหว่างที่ทาง Front ทาง U Are Dead โชว์เหนือครับโดยการเอา2ตัวไปขู่ไว้ว่ามาเยอะนะฮะก็ส่งอีก3คันครับผมวิ่งอ้อมข้างๆทางซ้ายมือไปเพื่อที่จะ cap ธงฮะ ทาง Front Mission ยังคงเหมือนติดกับอยู่นะฮะยังยึกยักอยู่ข้างหน้าไม่ไปไหนฮะ
ติดกับกันน่ากลัวถล่มทลายติดกับกันมากมายอะไร
พลิกล็อกพลิกล็อก แล้วตอนหลัง U Are Dead จะรู้สึกว่าตัวเองผิดแผนฮะเธอเดินมากับแฟนเธอครับผม จูงมือกันให้ฉันรู้ว่าฉันต้องผิดหวังตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยฮะ แล้วนี่ครับยังใช้แผนหลอกล่ออยู่ครับตรงนี้ทาง Front Mission ก็ยังคงอยู่ทางซ้ายมือเช่นเดิมฮะไม่มีการกลับไปกันฐานฮะ รู้สึกภาพเหมือน ขายคอมนะ ใช่ไหม และเนี่ยฮะและเนี่ยโดนเหมือนจะเจอกันหรือเปล่าเจอกันหรือเปล่าจะขึ้นมาเจอกันไหมฮะต้องดูครับเรามีการยิงกันนะและตรงนี้โผล่ขึ้นมาตรงหน้าของคันนี้เลยนะที่เราโฟกัสอยู่เลยนะ แล้วระหว่างนี้ฮะที่1-2อยู่ตรงนู้นนะ ข้างล่างฮะข้างล่างของทาง Front Mission ครับเห็นไหมฮะว่ามีจุดนี่ไปผมชี้ดู นี่ฮะนี่ฮะเป็นการปิงเตือนแล้วฮะ จะเข้ามา cap ธงแล้วครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งมา cap ฮะระหว่างนี้ก็ส่งที่1กลับมาฮะ แล้วข้างหน้าครับ มีการยิงกันแต่ยังไม่มีใครตายฮะที่1คันเมื่อสักครู่นี้ตายไปแล้วด้วยการโดนยิงของที่1อีกเหมือนกันฮะ เริ่มรู้สึกเหมือนลิ้นพันกันครับ
เพ
โอ้ยจะโพสแต่เล่นหนึ่งไม่เปิดไม่เปิด ครับ
มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนครับการทำแบบนี้ได้นะครับ
แย่แย่แย่ แล้วทาง Front Mission ครับไปประจันหน้ากันครับ1 2 3 3-4 ครับผมแล้วก็ทาง U Are Dead ครับเอาตัวเล็กๆอ้อมหลังมาฮะตอนนี้เป็น Front Mission กำลังโดนลุมอยู่ครับแล้วเดี๋ยวถังมาชนกันฮะแล้วยังไงยึกยักอยู่ครับ ข้างหลังยังคงมีการปะทะกันนะฮะแล้วข้างหน้าก็ยัง วิ่งไล่กันเป็นหนังแข่งนะคันหนึ่งถอยคันหนึ่งเดินหน้าสู้ครับแล้วก็มาชนกันฮะยิงกันไม่ได้ครับอยู่ในป่าต้นไม้ฮะแล้วมีการปิงอีกแล้วฮะแล้วเป็นทางทีม Front Mission ที่พังไปอีกแล้ว2คันนะแล้วไม่ใช่2คันที่เป็นที1ด้วยนะฮะฝั่งนี้พังไป2คันเหมือนกันนะเอ้า อะไรวะฝั่งนี้มาแค่คันเดียวครับแล้ว Front Mission ไปแล้ว3คันนะแบบนี้ไม่ดีแล้วครับ แล้วคันนี้จะไปรับมือรับเท้าอีกหรือเปล่านะฮะ เข้าไปดูเขาหน่อยนะครับว่าเขามีอะไรยังไง
ไม่มีอะไรฮะ
ไม่เชื่อว่าเขาจะกล้ามาโพสในนี้นะผมยังไม่กล้าเลยนะ
ครับ
แล้วนี่ครับไปแอบหลังเขาเล็กๆฮะเขาก็มาเจอจนได้ครับ
<laughs> พอจะได้
หาจนได้หาจนเจอ
<laughs> พอก็ได้
แต่ เราก็ โอเคแล้วเจอนี้นะฮะทาง Front Mission โดนลุมอยู่ครับตรงนี้2-1ครับทั้งล่างทั้งบนครับผมแล้วก็โดนยิงดับไปฮะ
ครับ
เหลืออีกแค่2คันที่1เท่านั้นฮะ ต้องเอาชีวิตรอดครับแต่ว่าตัวเองอยู่ที่ฐานตัวเองครับ
โอ้โหแล้วก็ไม่น่าจะรอดแล้ว
เมื่อสักครู่นี้การไปยิงที่1ของเขาทำให้เขารู้ว่าตำแหน่งของตัวเองอยู่ที่ไหนนะฮะการจะหนีเป็นเรื่องยากแล้วฮะแล้วก็เอาที1มาส่องเหมือนกันฮะ ที1ที่เข้ามาส่องของทาง Front Mission ของทาง U Are Dead ครับโดนยิงไปฮะแล้วก็ Front Mission เหลือที่1แค่คันเดียวครับแล้วกำลังจะปิดเกมครับเกมปิดตัวลงครับ Front Mission แพ้ไปฮะเป็น U Are Dead ครับขึ้นนำ2-0 เกมครับผม
ครับโอ้โหนะฮะ